ชัดเจนว่าทำไมสุขภาพร่างกายของคนถึงเสื่อมถอยกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรายังอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ซ้ำซากแบบนี้ สิ่งแวดล้อมที่มีมลพิษค่อนข้างเยอะนะคะ มลพิษทางอากาศเนี่ยค่ะ พวกที่สัมผัสกับ PM โดยเฉพาะ สองจุดห้า PM นี่มันมีหลายระดับ สองจุดห้า นี่ก็จะคือตัวเล็ก ตัวเล็กมากก็แสดงว่ายิ่งสอดแทรกเข้ามาในร่างกายเราได้ง่ายมากขึ้น ก็ทำให้เกิดอันตรายได้มากขึ้น เกิดการอักเสบได้มากขึ้น กระบวนการที่สำคัญเลยก็คือทำให้เกิดการอักเสบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ มันก็ทำให้เทโลเมียร์สั้นลงจากการที่เราได้สัมผัส PM สองจุดห้า นานๆนะคะ หรือมลพิษอะไรทั้งหลายที่เหลืออยู่ข้างนอกมาดูตัวเลขของ PM สองจุดห้า กันหน่อยนะคะ สองสาม ปีนี้เราโดนกันเยอะมากเลยทีเดียว ปี สองห้าหกสี่ นะคะ ค่าเฉลี่ยของ PM สองจุดห้า เนี่ย ที่เขาวัดตามจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเนี่ย ก็มีค่าตั้งแต่ สิบสองจุดเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทีนี้เขาก็ต้องเอามาคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยก่อน แล้วก็หารด้วยจำนวนประชากรทั้งหมด มันก็จะได้ออกมาว่าโอเค ไอ้ PM สองจุดห้า ที่มาเยอะๆเนี่ยแบ่งๆกันไปแล้วเนี่ยจะได้คนละเท่าไหร่นะคะ ค่าเฉลี่ยก็คือจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พบว่าอะไรมันจะสูงกว่าค่าความเข้มข้นตามที่องค์การอนามัยโลกเขาได้ตัวเลขเซตค่า standard ไว้ถึง สี่ เท่าเลยทีเดียว สี่ เท่านะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือควรจะต้องเอาไปกันแค่คนละ ห้า ไมโครกรัม แต่นี้เราเอามากันคนละตั้ง ยี่สิบ กว่าไมโครกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนว่าทำไมสุขภาพร่างกายของคนถึงเสื่อมถอยกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรายังอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ซ้ำซากแบบนี้ สิ่งแวดล้อมที่มีมลพิษค่อนข้างเยอะนะคะ ในกรุงเทพเราก็คืออะไรจราจรถนนอุตสาหกรรมต่างๆ ใครที่อยู่มีบ้านช่องอยู่ในเขตอุตสาหกรรมก็อาจจะต้องปกป้องตัวเองกันนิดนึง ปลูกต้นไม้ใหญ่ให้เยอะไว้นะคะ